ดูการตั้งค่า Temp Controller ของยี่ห้อ Autonics นะครับ จะเป็นซีรีส์ ที ซี เอ็น สี่ แอล นะครับ มาดูการต่อสายก่อน การต่อสาย สิบเอ็ด สิบสอง ไฟเลี้ยงนะครับ สองร้อยยี่สิบ เจ็ดแปด เป็น Output นะครับ เลือกได้ว่าเป็น Relay หรือ เอส เอส อาร์ นะครับ ตัวนี้เลือกได้ในตัว เจ็ดแปด กับ เก้าสิบ นะครับ ถ้าถ้า เก้า กับ สิบ เป็นเป็น Relay ถ้า เจ็ดแปด เป็น เอส เอส อาร์ นะ Alarm มี สอง Alarm นะครับ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ Input ก็จะเป็น Thermocouple Type K หรือเป็น อาร์ ที ดี นะครับ ก็ตามเบอร์เลย ถ้า อาร์ ที ดี ก็จะเป็น ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง เป็น เอ บี บี ถ้า Type K ก็จะเป็น ยี่สิบสาม กับ ยี่สิบสอง นะครับ ยี่สิบสาม เป็นบวก ยี่สิบสอง เป็นลบ ตอนนี้ผมต่อเป็น Type K อยู่นะ มาดูการตั้งค่านะครับ เริ่มต้นกดโหมดค้างเลยฮะ ค้างไว้เลย ให้มันโชว์เป็นพารามิเตอร์สองนะครับ แล้วก็ปล่อย ตัวนี้เป็น Input นะ ตอนนี้จะเป็น Type K ต้องการเปลี่ยนกดซ้ายหนึ่งที แล้วก็กดเลือกนะครับ กดเลือก ตัวนี้เป็น พี ที ร้อยนะ เราไปดูในตารางก็ได้ มันจะมีตาราง ตารางการตั้งค่าอยู่นะครับ กดโหมดไปเรื่อยๆนะครับ กดโหมด shift parameter ต่อไป ตัวนี้เป็น unit นะครับ เป็นองศา C Scale High Scale Low ผ่านนะครับ เราตั้งไว้สูงสุดเลย อ่า ตัวนี้นะครับ จะเป็นระบบการทำงานเป็น Heating หรือ Cooling เลือกได้นะครับ ถ้าเราเอาไปสั่งงานอุณหภูมิก็เป็น Heating ที่เป็นความร้อนสั่ง Heater ถ้าเป็นงานความเย็นก็ต้องเป็น Cooling นะครับ อ่า อันนี้เป็นระบบการ control เป็น On Off หรือ พี ไอ ดี นะครับ สามารถเลือกได้ พี ไอ ดี หรือ On Off Output ตัวนี้เราเลือกเป็น Relay นะครับ พอ Output เนี่ย Alarm Alarm เราไม่ได้ใช้ เราจะไม่ไม่ได้ตั้งนะฮะ มีให้สอง Alarm การล็อกฟังก์ชันล็อกเรา off ไว้นะครับ เพราะบางทีเราอาจจะต้องมีการล็อกปุ่มกดอะไรต่างๆ ตอนนี้เรายังไม่เลือก แล้วก็เขาจะกลับมาหน้าหลักเป็น Input นะครับ เหมือนเดิม ถ้าเราดูแล้วโอเค เราก็ออกหน้าหลักโดยการกดโหมดค้าง อ่า เขาก็จะโชว์หน้า status ปกติ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนอุณหภูมิก็กด shift ผมตั้งไว้สัก ห้าสิบนะ ห้าสิบ output จะทำงานนะครับ เพราะเราตั้งเป็นระบบ heating การทำงานมีแค่นี้ครับ โอเคครับ